โอเคก็สวัสดีครับผมอยู่ผมเช่นเคยนะครับผม Sumairu Gaming Channel นะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เอ่อลืมชื่อเกม Magic Sword Incubus นะครับผมโอเค งั้นเราก็ไปเริ่มเลยแล้วกันเอ่ออันนี้จะเป็น เออเดี๋ยวผมมาบอก setting ตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกัน setting ตรงนี้นะมันจะ สามารถเปิดปิดพวกฉากได้ด้วยนะอันนี้ผมปิดไว้นะ ถ้าใครไม่ใช่ตรงนี้ เอ่ออ่านยังไงนะ บักเลย อันนี้ ออกอันนี้ ก็ถ้าใคร อยากเปิดฉากที่อยากจะดูฉากนี้ก็เปิดตรงนี้นะ แต่ผมปิดไว้นะเพราะว่า ผม ติด YouTube บินอยู่โอเคก็อันนี้เป็นพวกปุ่ม control ถ้าใครมีจอยมาเสียบเล่นได้นะก็จะอยู่ตรงส่วนนี้นะ โอเคก็ไปเลยดีกว่า เนื้อเรื่องก็ไม่มีอะไรหรอก โอเคอันนี้เรื่องความยากนะชิบหายเลยละ โอเคไม่มีอะไร เราจะได้รับดาบ Sword Magic มาหนึ่งเล่มเออ Magic Sword สิ <laughs> โอเค มันดาบเวทมนต์อะนะ เออเกมนี้ไอ ไอรูปแบบการต่อสู้มันค่อนข้างเยอะอยู่นะไอพวกท่าไม่ตายท่าอะไรเงี้ย ถ้าใครเคยเล่นเกมแบบผมรู้สึกจะเป็นเกมแนวแบบ Lost Saga หรืออะไรเงี้ยใครรู้จักบ้างก็ไม่รู้นะ อันแรกรู้สึกมันจะเป็น ปรับเหมือง อันนี้เป็นฝึกฝนนะผมไม่ต้องฝึกละเดี๋ยวผมพาไปดูตัวเกมดีกว่า ฝึกการเล่นจริง ที่จริงตีธรรมดามันก็ตายแหละ ไม่ต้องเล่นทายมันยุ่งยาก ท่าที่ผมใช้ประจำจะเป็นท่านี้แหละ เออ เป็น ตี ลง ลงขวาแล้วก็ลง ลงขวาแล้วก็เนี่ย ลงขวาแล้วก็แซด มันจะทำเหวี่ยงดาบไปข้างหน้าแล้วก็ทำให้ศัตรูลอยขึ้น เออ ผมลืมบอกอย่างมันสามารถ บล็อก damage ด้วยนะ เห็นปะ แต่มันไม่ได้บล็อกเยอะขนาดนั้น มันก็จะ โดน damage เหมือนเดิมแหละ แต่แค่ไม่มากเท่าปกติ อ่ะผมลองกดให้ดูกันนะ มันให้บอกกด A A ลงขวา A ติดอีกแล้ว A A ลงขวา ผมกดช้า เป็นไง อ่ะมันผ่านเลย ตอนแรกผมติดอย่างนาน ตอนแรกผมกดไม่เป็น <laughs> ลงขวา A ลง ไปไหนเนี่ย เป็กยากชิบเป่งหน่อยเลย มันจะสอนอยู่หน้านี้ ไม่ติดว่ะ ลง ลงขวา อ่ะถ้าใครรู้สึกว่าสู้ไม่ไหวนะ ผมก็จะแนะนำให้มาอัพ เนี่ย กดไปที่ตัว X นะ แล้วก็เข้ามาเลือกตรงนี้ที่ผมบอกไปข้างต้นนะ แล้วก็อัพพวก critical damage ผมจำไม่ได้ว่าอันนี้ damage หรือเปล่านะ อันนี้หรืออันนี้ไม่รู้อ่ะ ลองอัพไปดู แต่ critical อัพไปเยอะเลยมันดีเหมือนกัน แล้วก็ถ้าใครแต้มเหลือเหลือก็มาอัพพวกเนี้ย skill ใหม่ๆจะเพิ่มขึ้น จะโหดมาก โอเค โอเค เราผ่านด่านฝึกฝนเรียบร้อย ต่อไปเป็นด่านเล่นจริงมา นี่ผมเลือก hard มานะ ก็ค่อนข้างยากอยู่อะแล้วตอนแรกผมเลือก normal ผมยังเกือบไม่ผ่านเลย เกมมันเดือดอยู่นะ บล็อกเป็นไหมเนี่ยมอนไม่ฉลาดเลย คือ normal คือมอนจะไม่มีบล็อกเลยนะมอนระดับเนี้ย แล้วมันก็ถ้ามันตายมันก็จะ drop พวกของพวกอะไรอย่างงี้มาด้วยนะ โอ้ เข้ามาสิครับนะครับ ท่าดูนะ ลงขวา ลง กดเร็วไปว่ะลงขวาขึ้น เอ่อตัว X จะเป็นตัวกระโดดนะแต่มันก็เป็นปุ่มเดียวกันกับขึ้นนั่นแหละคือกระโดดเหมือนกัน ถ้าใครไม่ได้ปิดพวกเอ่อไอฉาก ซี จี ไว้อะก็มันจะ มันจะชุดมันจะขาดเรื่อยๆนะ มันจะเป็นประมาณนั้น นี่ก็ถือชิปเป่งเลย เนี่ยพอถึงเลเวลมาอัพไปด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันสู้ลำบากอันนี้เป็น damage นะผมจำไม่ผิด ผมลองอัพนี่ให้ดูแล้วกันนะเพราะว่า จะได้มีพวก skill ใหม่เข้ามาจะได้กดใช้ให้ดู อันนี้เหมือนจะเป็นกระโดดสองต่อ ลอง เห็นปะ แต่ผมแนะนำให้อัพพวกนี้ไปก่อนนะพวก damage พวกอะไรเงี้ยไอ้ skill อย่าเพิ่งไปอัพเลยมันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะว่า skill อ่ะมันจะไม่ค่อยแรงนะถ้าเราไม่อัพ damage อ่ะต้องเข้าใจนี้ด้วยไม่งั้นถ้าเราอัพ skill หมดเลยเดี๋ยวมันจะไม่มีแต้มอัพพวกเลือดพวก damage หลักของเราเนี่ยมันตีเงี้ยมันจะตีไม่เข้าเลย กลับมา ที่นี่มันลอยได้ ผมเล่นไปเล่นมาก็สนุกเหมือนกันนะเกมมันเพลินจัด เอาไว้เล่นยามเหงาแก้เซ็งได้อยู่ แล้วก็อีกอย่างมันจะมีพวกฉากตอนเราแพ้อันนี้ มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเรา โดนมอน เอ่อทำมันฆ่าเราอะแล้วเราล้มทีเนี้ยแล้วมอนตัวไหนที่มาตีเราตัวแรกอะเราก็จะได้ฉาก ซี จี ของตัวนั้นมา โอเคปะ ผมไม่งงกันนะ หา โอ้โหเชี่ยแรงชิบหายเยี่ยแม่งปักโหดจริงว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามานี่ มองหน้ามองหน้า มันไม่โหดจริงว่ะเฮ้ยโอ้โห มานาอยู่หลอกข้างล่างบนนะเห็นปะใช้ skill เวทบ่อยๆก็จะลดลงเรื่อยๆ อัพ skill สู้ไม่ได้ โอ้โห โอ้โหบล็อกไม่ทัน เลือดบอสไม่ยังไม่หมดหลอดเลยโอ้โห หายละ <laughs> เอาไงดีวะเนี่ย ก็จับจังหวะเอาโอเคก็เรียบร้อย ตัวเกมก็ประมาณนี้แหละก็ตะลุยด่านกันไปเรื่อยๆแล้วก็ปลดล็อก พี ซี ปลดล็อกอะไรกันไป โอเค ให้ดูอีกสักหน่อยแล้วกัน ขออัพ skill นิดนึงนะ อ่าผมอัพพวกนี้ให้ดูแล้วกัน ถอนได้ด้วยนี่เจ๋ง แต้มเหลือง แต้มไม่ได้โอเค ผมเน้นเป็น critical แล้วกัน damage ก็เอาเลือดหน่อย โอ้โห เอช พี สูงสุดผมนี่หว่าเอ๊ะ เดี๋ยวผมว่าผมได้ skill ใหม่มาละผมให้ดู ตรงนี้นะไม่ใช่ นี่อ่า เห็นนี่ใช่ไหมอ่าอันนี้ก็คือลงลงตามด้วย Z มันก็จะหมุนรอบตัวอันนี้ใช้ mana นะผมบอกก่อนเอ้ยใช้ปะวะ ผมลองกดให้ดูแล้วกันลงลงเอออันนี้ใช้ mana นะ ก็ระวังด้วยอย่าใช้หมดแล้วกัน โอเคแล้วก็เมื่อกี้ผมไปอัพ skill หนึ่งมาเป็น skill ว่า อืม ไม่มีละนึกว่าหมดละ ผมจะมีว่า skill dash สายฟ้า dash แบบลูดปรึ๊ดลงไปเลยโคตรโหดอันนั้นแหละ แล้วก็มีแบบเอาโล่ไถหน้าก็มี มันไม่ตียากเกิน ผมลองใช้ให้ดู ไม่ติด อืมอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนไปไหน ไปไหนแล้วไอ้หนู เฮ้ย เออมันมีอันติด้วยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่า ไอ้ไม่ใช่แน่ใจเดี๋ยวผมกดไม่ค่อยได้อะมันกดยากไอ้อันติอันเนี้ย skill เนี้ยอันนี้จะเป็น ulti นะ <coughs> ต้องรอเงื่อนไขก็คือไอ้นั่นให้หมดก่อนไอ้หลอดเพื่อนๆเห็นตรงปีกไอ้นั่นปะปีกผีเสื้อ นั่นแหละต้องให้เต็มก่อนถึงจะใช้ได้ อ่า คือว่า เฮ้ย ปั๊บปั๊บ โหดจังวะเฮ้ย เจอบอสจะสู้ไหวไหมไม่รู้ แรงเกิน เฮ้ย ไอ้ลูกเขียวเมื่อกี้มันสามารถตีได้นะนะ จะทำให้เราไม่โดน damage ผมแนะนำเนี่ยเล่นๆไปก็อัพ skill ตามไปด้วยนะงั้นเดี๋ยวมันจะสู้ยาก เอาเวน นี่คืออะไรอ่ะเอ้ผมไม่ได้อ่านอันนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรลองอัพไปดูแล้วกัน ต้องขออภัยเสียงรถยนต์ด้วยนะบ้านผมรถเยอะ <laughs> วิ่งกันละงมเลย มีน่าจะเป็นพวกเกาะพวกอะไรมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่า อัพไปเถอะ เจอบอสเลยเว้ย อุ้ยโอ้โหสองร้อยไอสัตว์ตายเถอะครับไอ้เหี้ย ไม่ไหวอ่ะ ถอยกันเลย นี่ไม่ใช่บอลนะเนี่ยโอ้โห โหดจังวะ โอ้โหพอแล้วพอแล้ว ตายเดี๋ยวตาย เลือดมันไม่เหลือแล้วเลย อืมเอาสิเอาสิ นี่เป็นอะไรมานานเหรอ เอาด้วย สู้ยากละ damage ทีไม่หมด ก็ถ้าใครไม่รู้ก็สามารถเอาตัวโปรแกรมมาแปลได้นะที่ผมแปะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เกมแล้วก็แปะลิงก์โปรแกรมช่วยแปลข้างล่าง ถ้าใครอยากอ่านในเรื่องด้วยก็ใช้อันนั้นเอาน่าจะง่าย โอ้โหหมดที่แทบตายโอ้โหเกินไป โอ้โหอะไรวะเนี่ยแรงเกินอ่ะ โอ้โห โอ้โหมันเกินไหมอ่ะเอ้ยมันโกงว่ะเฮ้ย โอ้ยไม่ไหว เออผมลืมบอกนะมันสามารถทำลายเกาะบล็อกที่ตอนตอนศัตรูมันบล็อกอ่ะเราสามารถ เนี่ยทำลายบล็อกได้นะ ถ้าทำลายได้มันจะได้ damage มาดิมาดิมาดิมามาดิโอ้โหแตกครับ เรียบร้อยครับ ตามสภาพ ก็ ถ้าเกิดเราแพ้อย่างเงี้ยนะแบบสู้ไม่ไหวแล้วก็ผมแนะนำให้ออกครับแล้วก็กลับไปเล่นด่านเดิมแล้วก็ เอาหัวใจมาอัปเกรดเพิ่มเวลตัวเองให้โหดก่อนแล้วค่อยไปด่านต่อไปนะก็ตัวเกมประมาณนี้แหละโอเค ก็ผมก็ฝากแค่นี้แหละผมลองกดสีดูแล้วกันนะก่อนตัดก่อนไปเนี่ยดูก่อนลืมกดอะไรบ้าง ท่ามันอะไรวะ นี่มีท่านี้ท่านี้แล้วก็ท่านี้นะ ผมไม่รู้เป็นอันติป่ะแต่น่าใช่แหละลองดู ลงขวาเลยเอก ลงขวาเอ นี่เป็นไงเดี๋ยวลงขวาเออ่าที่จริงมันใช้มานาเยอะเฉยนี่หว่าไม่ได้ใช้ปีกผีเสื้อนะผมก็จะผิด ลงขวาเอ โอเคนะก็ไปแล้วครับผมขอให้มีความสุขการเล่นเกมนะครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่พลาดเกมดีๆอย่างนี้มาลงเพิ่มโอเคครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
今日から君が歩いてく新しい未来への道、たくさんの愛に包まれて、大きな夢を今この場所で叶える君を心から誇りに思うよ。空に鳴り響く。